ขอให้เธอทำกับข้าวให้กินทุกวัน ขอให้เธอช่วยล้างจานด้วย ขอให้เรามีบ้านหลังใหญ่ๆ ขอมีหมาสักตัวแล้วกัน ขอให้เธอไม่เป็นโรคร้าย ขอให้พ่อแม่ของเราสบาย ขอให้เรามีแต่ความสุข ขอให้ทุกๆอย่างเหมือนเดิม ตลอดไป สวัสดีค่ะทุกคน จำลูลี่ได้หรือเปล่า ลูลี่ที่เป็นแม่บ้านของพี่นิวไง จะบอกว่าในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่นิวเนี่ยจะมาทำเรื่องราวของลูลี่ต่อ แต่ว่าจะเป็นการทำเรื่องราวในแมปกระโดด tower บอกเลยว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่แน่นอน ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมาสร้างให้กับทุกคนได้ดูด้วย แล้วก็จะมาเล่าเรื่องราวของลูลี่ต่อจากนี้ให้กับทุกคนได้ฟังกัน นี่คือแมปกระโดด tower ของลูลี่ที่เราเนี่ยได้ทำการเอาออกมาตั้ง อันดับแรกเลยเนี่ยเราเนี่ยต้องทำการสร้างห้องเป็นห้องสำหรับเล่าเรื่องราวของลูลี่นั่นเอง อันนี้นะพี่นิวก็ได้ทำการเอาห้องนี้ออกมา ซึ่งห้องนี้เนี่ยมันต้องทำการใส่กุญแจด้วยนะเป็นการแบบว่าเพิ่มลูกเล่นนะทุกคนนะ แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็จะเอาห้องนี้มาตั้งไว้ตรงนี้นะทุกคนนะ ตรงด่านกระโดด troll แรก หรือว่าด่านแกล้งจุดแรกนั่นเอง นี่เลยเราก็ตั้งห้องสี่เหลี่ยมไว้ประมาณนี้ แล้วคราวนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะว่ามันจะมีให้เราแบบไขกุญแจเข้าไปด้วย ซึ่งกุญแจเนี่ยมันก็มากับห้องนะทุกคนนะ นี่เลยกุญแจมันก็จะมากับห้องแบบนี้อ่ะ แล้วคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอากุญแจเนี่ยวางไว้ตรงจุดอื่น เอาวางไว้ตรงนี้ละกันนะทุกคนนะ เหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องกระโดดมาเจอ แต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยทำการแบบว่าเพิ่มแสงเข้าไปหน่อยละกันนะทุกคนนะ นี่แบบว่าเป็นกิมมิกอะไรอย่างงี้ เป็นลูกเล่นเป็นลูกเล่น อุ้ยสวยอะสปอตไลท์ไฟนี้สวยมาก แล้วก็เข้าไปดูในนี้กันปุ๊บอ่ะพอเราเข้ามาในห้องนี้ก็จะเห็นว่ามันมืดมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าใส่ไฟเข้าไปหน่อยนะทุกคนนะ แต่ถ้าเกิดอยากให้สว่างมากกว่านี้นี่เลย ใส่บล็อกไฟ ใส่บล็อกไฟนี้เข้าไปเลยนะ โอ้โห อ่ะ แล้วตอนนี้นะ เราก็ได้ห้องสำหรับเล่าเรื่องราวแล้ว แล้วเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยจะเอาตัวละครลูลี่เนี่ยเข้ามาใส่ ตอนนี้เราก็ได้ตัวละครลูลี่มาแล้วทุกคนนะ แล้วคราวนี้เนี่ยเราอ่ะก็จะใช้แบบว่าตัวละครลูลี่เนี่ยมาเล่าเรื่องราวนะทุกคน แล้วคราวนี้เนี่ยก็เอาป้าย text box มาเหมือนกับว่าเราอ่ะสามารถพิมพ์ข้อความเข้าไปในป้ายนี้ได้นะ อย่างนี้จะพิมพ์ว่าสวัสดี ฉันชื่อลูลี่นี่เลยเราก็พิมพ์ไปว่าสวัสดีฉันชื่อลูลี่แบบนี้นะทุกคนนะ อันนี้เนี่ยเราก็ลองกดเล่นดูนะ คือจะบอกว่าเราอ่ะได้เอาห้องสี่เหลี่ยมเนี้ยตั้งไว้ตรงจุดกระโดดแกล้งกันจุดแรกนะ คือจุดนี้เนี่ยเป็นจุดแกล้งกันจุดแรก แต่คราวนี้เราอ่ะจะเข้าไปได้ก็ต่อเมื่อเราอ่ะมีกุญแจทุกคนเห็นไหมถ้าเกิดเราไม่มีกุญแจเนี่ยเราก็ไม่สามารถเข้าไปในห้องนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็ต้องทำการกระโดดไปเอากุญแจตรงที่เราเนี่ยวางไว้นั่นเองจำได้ไหมว่าพี่นิวเนี่ยได้วางไว้ตรงแถวนี้แหละ ตรงชั้นสีชมพูนี่แหละ นี่ตรงนี้ตรงนี้ปุ๊บยัง นี่ไงทุกคนที่เราอ่ะได้ทำการใส่ไฟไว้นะอุ้ยไฟสวยนี่ไงหยิบได้จริงด้วย แล้วคราวนี้เราอ่ะก็ทำการกระโดดกลับเพื่อที่จะไปไขห้องนั้น ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไขได้จริงหรือเปล่านะทุกคนนะ เพราะว่ากุญแจนี้เนี่ยมันก็บอกอยู่นะว่าเป็นกุญแจ สำหรับห้องนี้อะมาดูกันทุกคนปึ๊บ เฮ้ยได้เลยนี่ไงไข่เข้ามาได้เลยแสดงว่าได้ผลแล้วตอนนี้อุ้ยไฟ <laughs> หลอดไฟตกลงมาทุกคนเราลืมเปลี่ยนชื่อตรงนี้ลืมเปลี่ยนชื่อตัวละครเดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนก็จะมีป้ายแบบว่าสวัสดีฉันชื่อลูลี่แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็ได้ทำอีกป้ายหนึ่งขึ้นไปนี่เลยเขียนว่ากระโดดต่อไปจะมีเรื่องของฉัน ห้องที่2เนี่ยเราเนี่ยจะมาตั้งไว้ตรงจุดกระโดดแกล้งกันจุดที่2ก็เหมือนเดิมนะเราเนี่ยก็เอาห้องนั้นออกมาเหมือนกันนี่ก็เป็นห้องเดียวกันเป็นโมเดลเดียวกันเลยแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะเอากุญแจไว้ตรงไหนดีครั้งนี้เนี่ยเราเอากุญแจไว้ตรงนี้ดีกว่าทุกคนนะนี่ ซึ่งกุญแจเนี่ยเราจะเอาแบบว่าไม่ได้หายากจนเกินไปนะก็เหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราจะเอาแบบว่าไฟเนี่ยส่องให้แบบว่ามันจะได้ดูแบบเด่นๆนะทุกคนนะขณะที่อยู่ของกุญแจเนี่ยยังดูสวยนะและคราวนี้เราก็ทำการ Copy ตัวละครลูลี่จากห้องเรื่องราวแรกมาไว้ที่ห้องเรื่องราวที่2ก็จะเป็นเรื่องราวต่อๆกันไปนี่เห็นปะว่าชื่อบนหัวเนี่ยกลายเป็นลูลี่แล้วตอนนี้เนี่ยก็ได้ทำการสร้างเรื่องราวของลูลี่ในรูปแบบของแมพกระโดด tower เสร็จแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพี่นิวเนี่ยจะมาทำการกระโดดให้ดูทีเดียวเลยจะบอกว่าห้องนี้เนี่ยเป็นห้องสุดท้ายก็จะอยู่ตรงจุดกระโดดแกล้งกันจุดที่3ซึ่งห้องนี้เนี่ยเราขอตกแต่งแบบว่าเป็นลวดลายเข้าไปแล้วกันนะทุกคนนะบอกเลยว่าห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ค่อนข้างจะแบบว่าพิเศษนิดนึงตกแต่งเป็นเหมือนกับว่าเป็นชุด maid เข้าไปนะเพราะว่าเราเนี่ยรู้จักลูลี่จากการที่มาเป็นแม่บ้านของพี่นิวนั่นเองอันนี้นะก็จะเป็นห้องสุดท้ายที่เป็นเรื่องราวของลูลี่ตอนนี้เนี่ยเราก็ทำการกดเล่นแล้วมาเลยก็จะเห็นว่าพี่นิวเนี่ยได้เอาอวตารแม่บ้านหรือว่า maid เนี่ยมาตั้งประดับตรง tower ด้วยนะก็อย่างที่บอกนะว่าลูลี่ของเราเนี่ยเป็นแม่บ้านนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบว่าเอาอวตารนี้มาตั้งไว้คราวนี้เนี่ยเราก็จะกระโดดขึ้นไปนะทุกคนบอกเลยนะว่าแมพกระโดดนี้รองรับ R15 นะเห็นไหม <laughs> ก็เหมือนกับว่าท่าทางกระโดดอะไรอย่างนี้นะก็จะเป็นแอนิเมชันอันนี้ก็มาถึงห้องแรกแล้วที่เป็นเรื่องราวของลูลี่ก็จะเป็นห้องเดียวที่เราเนี่ยต้องทำการกระโดดไปเอากุญแจด้านหน้าแล้วคราวนี้เนี่ยค่อยย้อนกลับมาโอเค ไปทุกคนก็อย่างที่รู้กันนะว่ากุญแจนี้อยู่ตรงไหนเพราะว่าตอนที่พี่นิวสร้างเนี่ยก็ได้ทำการสร้างให้กับทุกคนได้ดูปุ๊บนี่ไงอยู่ตรงนี้อ่ะแล้วเราก็ได้กุญแจมาแล้วตอนนี้เราก็กระโดดกลับมาแล้วนี่เลยแล้วคราวนี้ก็ทำการถือกุญแจนี้ไว้นะแล้วก็กระโดดเข้าไป <laughs> แบบนี้ก็ต้องเวลากระโดดต้องระวังด้วยทุกคนระวังตกล่องอ่ะห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องเรื่องราวแรกของลูลี่หลังจากที่ซีรีส์จบไปแล้วลูลี่ก็บอกว่าสวัสดีฉันชื่อลูลี่กระโดดต่อไปจะมีเรื่องของฉันอ่ะเหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องทำการกระโดดขึ้นไปบน tower เราเนี่ยก็จะรู้เรื่องราวของลูลี่เพิ่มมากขึ้นถ้าเกิดเราจะออกเราก็ถือกุญแจไว้แล้วก็ปุ๊บออกไปแบบนี้ทุกคนไปเราจะกระโดดขึ้นไปกันต่อเพื่อที่จะไปรู้เรื่องราวของลูลี่ต่อนั่นเองตอนนี้นะเราก็กำลังจะขึ้นไปที่ชั้นสีฟ้า ซึ่งตรงชั้นสีฟ้าเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของลูลี่อีกห้องหนึ่งปึ๊บอันนี้ต้องระวังกันทุกคนนะบอกเลยว่าเลเซอร์แบบนี้โหดนะทุกคนโดนทีเดียวตุยอ่ะเนี่ยอันนี้เหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องกระโดดขึ้นไปนี่ไงจุดแกล้งกันจะบอกว่าจุดแกล้งกันจุดที่2ก็จะมีอีกห้องหนึ่งใกล้ถึงแล้ว ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วโอเคนี่เลยก็ทำการ ไต่ขึ้นมาตรงนี้ใกล้ถึงยังเนี่ยคิดว่าน่าจะใกล้แล้วนะปึ๊บสร้างเองก็ลืมเอง นี่ไงทุกคนเอ้ยเดี๋ยวนะลืมจะบอกว่ากุญแจของห้องเรื่องราวที่2เนี่ยอยู่ตรงนี้นะเราต้องเอาตรงนี้ก่อนนี่ปึ๊บหยิบมาได้แล้ว แล้วคราวนี้ก็ทำการกระโดดไปไม่ต้องกลัวใครมาแกล้งเพราะว่าไม่มีใครเลยนี่คือห้องที่2ก็จะเป็นเรื่องราวของลูลี่ต่อโอเคมาเฮ้ยเข้ามาแล้วแล้วก็จะบอกว่าถ้าเกิดเราเข้ามาเนี่ยก็ให้ดูตามลูกศรนะเราก็เดินไปตามลูกศรนี่เลยแล้วคราวนี้เราก็มาเจอลูลี่ยืนอยู่แล้วลูลี่ก็บอกว่าฉันไม่ได้เป็นแม่บ้านแล้วเฮ้ยอะไรนะลูลี่เลิกทำอาชีพแม่บ้านแล้วแล้วคราวนี้ก็เดินตามลูกศรไปตรงนี้ตอนนี้ฉันทำงานเป็นแม่ค้าเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยลูลี่เนี่ยได้ทำงานเป็นแม่ค้าลูลี่เปลี่ยนอาชีพแล้วแล้วคราวนี้ก็เดินมาตรงนี้อุ้ยนี่ไงลูลี่ขายอะไรเนี่ยเหมือนกับว่าลูลี่เนี่ยขายเป็นพวกขนมพวกเค้กอะไรอย่างนี้เปิดร้านขายขนมนี่เองนี่เลยอุ้ยลูลี่เปลี่ยนชุด นั่งได้ปะเนี่ย เฮ้ยนั่งได้ด้วย โอ้ my god ลูลี่เปลี่ยนอาชีพแล้วรู้สึกว่าในห้องนี้ก็มีแค่นี้นะโอเคทุกคนอะแล้วคราวนี้เราก็ทำการกระโดดไปกันต่อซึ่งห้องสุดท้ายอยู่ด้านบนห้องสุดท้ายที่เป็นเรื่องราวของลูลี่อยู่ประมาณชั้นสีแดงตรงนี้แหละทุกคนนะนี่เลยนะทำไมมันบล็อกใหญ่จังเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะเอาเดินชนกำแพงก็หายนี่ว่ะเฮ้ยเลิศ <laughs> แค่เดินชนนะทุกคนนะกำแพงก็หายเป็นไงล่ะแมพกระโดดลูลี่เลิศปะล่ะปึ๊บนี่เลยเจอแล้วเอ๊ะเดี๋ยวนะ ว่าแต่กุญแจของห้องนี้อยู่ไหนอ๋อโอเคจำได้แล้วทำเองก็ลืมเอง <laughs> เหมือนกับว่าเราเนี่ย ต้องขึ้นไปตรงเกือบเส้นชัยนะทุกคนนะกุญแจอยู่บนนั้น <laughs> อยู่บนห้องสี่เหลี่ยมซึ่งเราเนี่ยไม่สามารถขึ้นไปเก็บได้แน่นอนนะกระโดดยังไงก็กระโดดไม่ถึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยก็ต้องหาทางไปตรงนั้นให้ได้เหมือนกับว่าหาทางไปตรงที่แบบว่ากุญแจให้ได้ทุกคนนะเพราะว่ากุญแจเนี่ย มันอยู่ตรงด้านบนห้องสี่เหลี่ยมใช่ไหมโหนี่ยากปะเนี่ย เดี๋ยวฮึบอุ้ย เอาใหม่นะเอาใหม่นะคือตรงนี้มันเหมือนจะ เห็นไหมโดนทีเดียวตุยบอกแล้วว่าโดนทีเดียวตุยอันนี้นะเราก็มาตรงนี้แล้วโอ้โหจะบอกว่าพอใช้ท่าแอนิเมชันได้นี่คือกระโดดมันเหมือนกันนะเนี่ยกระโดดแบบว่าสนุกดี โอเค ฮึบแล้วก็ไต่ขึ้นมาตรงนี้คือจะบอกว่าใกล้ถึงยังใกล้ถึงแล้วทุกคนใกล้ถึง ขอบคุณนะนี่เลยเราก็จะใกล้ถึงแล้วก็คือเหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องขึ้นไปจนเกือบถึงเส้นชัยอะ แล้วคราวนี้นี่เลยจะบอกว่าวิธีการคือปึ๊บอ่ะกระโดดมาตรงนี้ใช่ไหมทุกคนให้กระโดดมาตรงแผ่นชมพูตรงนี้แล้วคราวนี้เราก็ทำการปึ๊บ เห็นไหมนี่ไงแล้วเราก็จะมาอยู่บนหลังคาของห้องสี่เหลี่ยมนี้ได้โอเคแล้วเราก็ทำการเก็บกุญแจนี่เลยนี่คือกุญแจของห้องนี้ซึ่งเป็นห้องเรื่องราวสุดท้ายแล้วคราวนี้เราก็กระโดดลงตรงนี้เลยทุกคนนี่กระโดดแบบง่ายๆเลยนะแล้วเราก็ทำการไขกุญแจปุ๊บกระโดดเข้าไปว้าวได้แล้วนี่ไงและเราก็มาอยู่ในห้องเรื่องราวสุดท้ายของลูลี่ก็เดินไปตามลูกศรแบบนี้นะเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยแซนใครจำแซนได้บ้างซึ่งแซนเนี่ยก็จะเป็นแฟนของลูลี่นะเหมือนกับว่าลูลี่เนี่ยมายืนมองรูปแซนนี่ไงตัวนี้เขียนชื่อว่าแซนแล้วตรงป้ายเขียนว่าฉันเคยมีแฟนชื่อแซนถ้าเกิดใครดูซีรีส์เนี่ยก็จะจำแซนได้นะซึ่งแซนเนี่ยก็ถือว่าเป็นแฟนของลูลี่มาเนิ่นนาน <laughs> แล้วก็ไปตามลูกศรอุ๊ยเดี๋ยวนะเฮ้ยแต่ตอนนี้เราเลิกกันแล้วฮะโอ้โหไม่แบบว่าหัวใจเหมือนอกหักอะแซนกับลูลี่เลิกกันแล้วเหรอหลังจากที่ซีรีส์ได้จบไปไม่น่าเชื่อเลยทุกคนแล้วก็ไปตามลูกศร ฮะแต่ตอนนี้ฉันได้มีแฟนใหม่แล้วลูลี่มีแฟนใหม่แล้วเหรอชื่ออะไรเนี่ยแจ๊แมะ <laughs> เป็นหนุ่มขากุดนะ โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าโอ้ my god โอ้ my god ลูลี่มีแฟนใหม่เหรอเนี่ยเหมือนกับว่าในห้องนี้เรื่องราวของลูลี่ก็มีประมาณนี้นะจากการที่ดูโอเคงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปกันต่อเพราะว่าเห็นว่าตรงเส้นชัยเนี่ยเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ทุกคนนะตอนนี้เราก็จะกระโดดไปตรงเส้นชัยกันเพราะว่าเห็นแวบๆว่าตรงเส้นชัยโอ้ my god โอ้ my god จริงปะเนี่ยไม่นะไม่จริงหรือเปล่าที่ลูลี่นั้นได้ทำการแต่งงานงั้นเหรอ ลูลี่อ้าวจะกระโดดไปหาลูลี่สักหน่อยลืมไปว่าอันนี้มันเล็กทุกคนเฮ้ย ไปเราจะไปแบบไม่ใช้พรมนะปึ๊บเย่มาแล้วอู้ว้าวลูลี่แต่งงานคือพอเรามาถึงเส้นชัยเราก็ได้เห็นว่าลูลี่เนี่ยได้แต่งงานกับเจ๊แมะโหลูลี่แต่งหน้าสวยมากดูปากม่วงมาเลยแล้วตรงป้ายตรงนี้ก็เขียนว่าฉันได้แต่งงานอย่างมีความสุขไม่นะลูลี่ ลูลี่แต่งงานเหรอเนี่ยสรุปแล้วคู่ชีวิตของลูลี่ไม่ใช่แซนแต่เป็นเจ๊แมะแต่ว่าป้ายตรงนี้นี่สิแต่ว่าฉัน ก็คิดถึงคุณนิวเสมอคือจะบอกว่าพอเราเห็นข้อความนี้ ร้องไห้ได้ไหมเนี่ยและนี่คือบทสรุปของลูลี่ในแมปกระโดด tower ของลูลี่นั่นเองสรุปแล้วลูลี่ของเราเนี่ยก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยก็ได้กลายเป็นว่าพี่นิวกับลูลี่เนี่ยก็ได้แบบว่าแยกย้ายกันไปจะว่าไปก็คิดถึงซีรีส์เหมือนกันนะทุกคนนะถ้าเกิดใครเคยดูซีรี่ย์พี่นิวมาก่อนเนี่ยก็น่าจะเข้าใจเรื่องราวก่อนที่จะไปเนี่ยเราขอแวะเข้าไปกินขนมร้านของลูลี่ก่อนละกันนะคือจะบอกว่าขนมน่ากินมากเลยอะลูลี่มีอะไรให้เราหยิบกินได้ปะเนี่ยมีมากระลองด้วยลูลี่ไม่น่าเชื่อเลยว่าลูลี่เนี่ยจะทำขนมเป็นนะเนี่ย